สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับ Daniel เหมือนเดิมครับผม วันนี้ Daniel จะมาแชร์ตัวฟีเจอร์หนึ่งครับ ซึ่งจริงๆอยู่ใน Coohom มาสักพักแล้วเนาะว่า ตรงนี้ครับมันมี Home Design Ideas อยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าใครคลิกเข้ามาดูเนาะ จริงๆมันมีคำว่า use this one อยู่ตรงนี้เนาะถ้าเกิดว่าคลิกคำว่า use this one เลยนะครับ เขาจะทำการสร้างโปรเจกต์ห้องห้องนี้ให้เราเลยนะครับ วันไหนเรารีบๆเนาะ เราอยากจะ ขายงานเฟอร์นิเจอร์ให้ลูกค้าแบบด่วนๆอย่างนี้ แล้วก็ยังไม่อยากสร้างห้อง ได้มาอย่างนี้ปั๊บ เราก็สามารถที่จะได้ห้องนี้ได้เลยนะครับ ตัวระบบเขาให้ห้องเรามาเรียบร้อย เราอาจจะเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์บางอย่างเป็นเฟอร์นิเจอร์เรานะครับ แล้วก็ render ภาพออกไปขายได้เลยนะครับ นี่แล้วเราก็ render แล้วก็ทำการให้ลูกค้าดู แล้วก็เอามุมนี้ไปขายได้เลยนะครับ อย่างนี้ก็ทำงานได้เร็วขึ้นครับ กด save ตรงนี้ก่อนได้นะ เขาจะเด้งไปอยู่ที่หน้านี้ครับ หน้าของตัว My Project นะครับ หน้า My Project นี่มันคือห้องเมื่อกี้ก็จะโดนก๊อปมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับ ตรง Home Design Idea เนี่ย เราสามารถกดไปอีกได้นะครับ มี View All นะครับ เขาจะเด้งมาที่หน้านี้นะครับ หรือใครหาไม่เจอตรงนี้มีคำว่า Home Design Ideas อยู่ข้างบนนะครับ เขาก็จะเด้งมาหน้านี้เหมือนกันนะครับ พอเด้งมาแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะ ฟิลเตอร์ได้ครับ Bathroom Bedroom Outdoor นะครับ Kitchen นะ ตรงพวกนี้สามารถที่จะเลือกอย่างนี้ได้นะครับ ถ้าเรากดเข้าไปนะครับ เขาก็จะมีรูปคร่าวๆให้ดูก่อนว่าห้องนี้มันเป็นประมาณนี้นะครับ เขาก็จะมีส่วนที่แจ้งเนาะว่าห้องเขานี่ design โดยใครหน้าตาห้องเป็นแบบไหนนะครับ เราสามารถกด use this template now ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้ห้องห้องนี้ไว้สำหรับใช้งานได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันจะมีบางส่วนเหมือนกันตัวอย่างเช่น คิดว่าห้องนี้น่าจะไม่ได้อะตัวนี้ครับพอเรากดเข้ามาปั๊บแล้วมันมีคำว่า use template now แต่พอเรากดปั๊บมันขึ้นว่า no permission to copy นะครับ อย่างนี้เนี่ยแสดงว่าเขาติดปัญหาอยู่อย่างหนึ่งครับ ถ้าใครใช้ Coohom มาระยะหนึ่งเราจะรู้ว่า Coohom เขามีเวอร์ชัน4.0 กับ 5.0 นะครับ ตัวนี้ครับแสดงว่าเขายังเป็นเวอร์ชันเก่าที่ไม่ตรงกับเวอร์ชันที่เราใช้อย่างปัจจุบันอยู่ อย่างของเวอร์ชัน Daniel เนี่ยเป็น 5.0 แล้วเนาะ ตัวนี้มันยังเป็น template เก่าอยู่ 4.0 นะครับ พอเรากด use template มันก็เลยใช้งานไม่ได้นะครับ ซึ่งจริงๆ ตอนนี้ระบบของเขาเนี่ยประมาณสัก 60%เป็น 5.0 ละนะครับ เหลืออีก 40%ที่กำลังทยอยอัพเป็น 5.0 อย่างโปรเจกต์นี้เป็น 4.0 อยู่ ก็เลยยังใช้งานไม่ได้ครับ โอเค ถ้าใครมี วันไหนที่ต้องการใช้ห้องด่วนๆอย่างนี้นะครับ ก็สามารถที่จะใช้ตัวฟีเจอร์นี้ในการที่จะดึงโปรเจกต์เข้าไปใช้เป็นไอเดีย แล้วก็ทำการ render ภาพอย่างง่ายนะครับ จะ render สวยไม่สวย อันนี้อยู่ที่skill render แล้วนะครับ ยังไงไปลองใช้กันดูครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ